ชาวราศีกันย์แม่หมอวันนี้จะมาดูดวงประจำเดือนสิงหาคม 2568 ให้กับชาวราศีกันย์นะคะ ซึ่งชาวราศีกันย์นั้นก็คือคนที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมโดยประมาณนะคะเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับคนใดบุคคลหนึ่ง ซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะมีการสลับกันได้ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นนะคะ ไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะคะ แล้วก็วันนี้ ทุกคนน่าจะแปลกใจนะคะ ว่าทำไมแม่หมอโชว์ใบหน้า เดือนนี้เป็นเดือนสิงหาคมเป็นเดือนเกิดของแม่หมอด้วยแม่หมอก็เลยเป็นพิเศษให้หน่อยสำหรับการดูดวงในคลิปเดือนสิงหาคมนี้นะคะแม่หมอจะโชว์ใบหน้าทุกคลิป ไม่ว่าแม่หมอจะอยู่ หน้าตาไม่สวยตัวดำแล้วก็เป็นคนที่ พูดจาไม่ไพเราะแต่แม่หมอก็อยากให้เห็นตัวจริงของแม่หมอว่าแม่หมอนั้นเป็นคนที่จริงใจนะคะ ไม่มีการที่หลอกลวงใครแล้วก็ไม่ได้พูดอะไรที่เพ้อเจ้อแม่หมอพูดไปตามเรื่องของไพ่ที่ปรากฏขึ้นเท่านั้นนะคะแม่หมอไม่ได้อ่านสคริปต์แม่หมอไม่ได้อะไรแม่หมอทำนายทายทักไปตามไพ่ที่ปรากฏเท่านั้นนะคะ ซึ่งบางคนบางท่านอาจจะเข้าใจว่าแม่หมอนั้นเป็นคนฉัดฉากอะไรแบบนี้ไม่ใช่นะคะแม่หมอเป็นคนตรงนะคะ แล้วทีนี้ก็หมายความว่าชาวราศีกันย์ในช่วงจังหวะนี้นะคะ ก็อาจจะมีความรักขึ้นมาสำหรับใครบางคนนะคะ คุณอาจจะ ชาวราศีกันย์นั้นเป็นคนที่รูปร่างอาจจะผอมบางนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นตัวคุณชาวราศีกันย์เองก็ได้นะคะ ตอนช่วงจังหวะนี้อาจจะมี ความรักอยู่ อาจจะอยากจะหยิบยื่นความรักนี้ให้กับใครสักคนหนึ่งนะคะ ราศีกันย์เป็นคนที่มีความอ่อนไหวง่ายนะคะเซนซิทีฟอารมณ์แบบนั้นนะคะ เป็นคนที่อาจจะมีจิตใจรวนเรบ้าง เพราะว่าชาวราศีกันย์นั้นมีดวงดาวพระพุธเป็นตัวตนตนุรักษ์และก็ดาวพระพุธเป็นดาวที่เดินวิปริตมากกว่าดาวอื่นๆ เพราะฉะนั้นมีเรื่องของใจรวนเรด้วยนะคะก็อาจจะมีลักษณะของการที่ว่าประมาณว่าเป็นคนที่อาจจะมีอะไรนิดอะไรหน่อยก็น้อยใจที่คิดมากอะไรที่เครียดกังวลอะไรแบบนี้นะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็มีเรื่องราวของการที่ มีการแอบซ่อนซ่อนเร้นปิดบังนะคะ ไม่ทราบว่าเป็นเรื่องปิดบังในเรื่องอะไร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานหรือเรื่องของความรักหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่นะคะ ถ้าคุณมีความรักที่มีคู่อยู่แล้ว แต่ไปมีคนอื่นเข้ามาเป็นมือที่สามคุณอาจจะมีการปิดบังซ่อนเร้นไม่ให้ใครรู้ว่าคุณมีคนที่สามเข้ามาอยู่ในชีวิตของคุณ หรือคุณอาจจะทำงานที่มันผิดกฎหมาย มันเป็นโลกสีเทาสีดำอะไรแบบนี้ คุณทำไปโดยที่ว่าบางครั้งบางคราวเป็นความเต็มใจของคุณเองที่คุณทำแต่คุณก็ปิดบังซ่อนเร้นมันไว้ไม่ให้ใครรู้ หรือคุณอาจจะทำโดยที่ถูกผู้บังคับบัญชาสั่งการ แล้วก็คุณไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ คุณก็เลยต้องจำใจทำด้วยความที่ ต้องปิดบังซ่อนเร้นก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะดูกันว่าคุณจะปิดบังซ่อนเร้นในเรื่องของอะไรนะคะ แล้วก็ชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนั้นก็มีความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของการงานไปแล้วนะคะ อาจจะมีแฟรนไชส์อาจจะมีการขยายสาขาไป 2-3 สาขาแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ก็กำลังรอคอยข่าวสารการที่อาจจะมีลูกค้าสั่งออเดอร์เข้ามาอะไรแบบนี้ก็ได้ หรือฟังข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของแฟรนไชส์หรือสาขาที่ลงไปว่ามันเจริญรุ่งเรืองไปสักแค่ไหนอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะหรือถ้าเป็นคนทำงานแบบประมาณว่าติดต่อกับต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็อาจจะฟังข่าวสารจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศอยู่นะคะ รอคอยอยู่นะคะ ว่ามันจะเป็นเรื่องราวการ ทำงานที่มันสำเร็จผลหรือไม่นะคะ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคนที่เขามีความสุขกับครอบครัวนะคะชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนั้นมีความสุขกับครอบครัว มีลูกมีความรักมีอะไรที่เต็มเปี่ยมนะคะ มีความสุขแล้วความสุขนี้เป็นความสุขของคนสองคน แล้วก็มีลูกสองคนเป็นคนที่ อยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขด้วยกันนะคะ มีลูกไว้เป็นโซ่คล้อง ใจแล้วนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ มีครอบครัวที่อบอุ่น มีครอบครัวที่รักกัน มีครอบครัวที่ อยู่กันแบบมีประมาณว่าความสุขนะคะสำหรับบางคนบางท่านนะคะ และบางคนบางท่านนั้นนะคะ ในเรื่องการงานมันต้องพยายามในเรื่องที่จะหางานหาเงินหารายได้เข้ามาสู่ตัวเองนะคะ บางคนนั้นนะคะ หางานยากเย็นแสนเข็ญกว่าจะได้มา แล้วพอได้งานมาก็เป็นงานที่มันประมาณว่าต้องฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานาจะกว่าจะได้สำเร็จผลนะคะ บางงานเป็นงานที่ยากเป็นงานที่เครียดเป็นงานที่ต้องต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เข้ามาเพราะฉะนั้นก็ต้องต่อสู้ต่อไปนะคะ มันเป็นเรื่องราวของชาวราศีกันย์ที่อาจจะเป็นคนที่มีบุญน้อยมาก แล้วก็อาจจะต้องฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆ ให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวของตัวเองนะคะ นั่นก็เป็นชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนะคะ เท่านั้นนะคะ แล้วในเรื่องของการปิดบังซ่อนเร้น คุณอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่าง อาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องความรักก็ได้ หรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพคุณก็ได้ คุณสุขภาพไม่ค่อยดีบางทีก็อยากจะไปพักผ่อนที่ไกลๆ ไปแสวงหาความสุขไปผ่อนคลายไป เพื่อที่จะให้ตัวเองมีความที่สบายใจเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นเรื่องความรักที่ถูกแทงข้างหลัง ถูกหักหลังอะไรแบบนี้นะคะ แฟนมีคู่คนที่สามเข้ามา แฟนมีเมียน้อย แฟนมีกิ๊กอะไรแบบนี้ไม่สบายใจ อยากจะไปผ่อนคลาย อยากจะไปดับอารมณ์ อยากจะไปที่จะให้พ้นจากตรงนั้นไปพักผ่อนสักพักหนึ่งและใช้เวลาในการเยียวยาปัญหาหัวใจเมื่อหัวใจสบายแล้ว แล้วก็จะค่อยกลับมาก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะชาวราศีกันย์ก็มีฐานะมั่นคงแล้วนะคะมีการทำงานที่มั่นคงมีบ้านที่มั่นคงมีคู่รักที่มั่นคงแสดงว่าคุณก็มีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วมีความมั่นคงในชีวิตแล้วนะคะสำหรับคนคนนี้แต่ก็ยังไม่ถึงกับขั้นรวยเป็นเศรษฐีนะคะแต่ยังพอ มีเรื่องราวของความมั่นคงในชีวิตแล้วสามารถที่จะอยู่ได้อย่างมีความสุขแบบพอเพียงนะคะ ชาวราศีกันย์บางคนบางท่านนั้นนะคะก็เป็นคนที่พยายามหาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ตัวเองนะคะพยายามคิดในเรื่องของการเงินพยายามหาเงินอาจจะทำงานเป็นพนักงานธนาคารเป็นพนักงานเกี่ยวกับส่วนบัญชีการเงินอะไรแบบนี้ก็ได้ด้วยหรือเอาเงินนั้นไปลงทุนในธุรกิจในคริปโตเคอเรนซีหรือในเรื่องราวของการที่ เป็นเรื่องของการที่ คือประมาณลงทุนในหุ้นในตลาดหลักทรัพย์อะไรแบบนี้นะคะแม่หมอคิดว่าแม่หมอมองไพ่แต่ทำไมตาแม่หมอมันไปมอง แม่หมอไม่เคยสังเกตว่าทำไมเวลาแม่หมอมองไพ่ที่อยู่ใน วิดีโอแต่ตาแม่หมอมันรู้สึกว่ามันจะ เหมือนมันไปดูอะไรที่มันไม่ใช่ไพ่อะไรแบบนี้แม่หมอไม่แน่ใจว่าการทำนายทายทักนี่เราจะดูที่ตรงไหนเราต้องดูที่ลูกไพ่ใช่ไหมคะแล้วทำไมตาของแม่หมอมันไปอยู่ตรงอื่นนะคะ อ๋อ ไม่ทราบแม่หมอก็โอเคเอาตามนี้แล้วกันว่าแม่หมอดูไพ่นะคะแต่ว่าบางทีตาแม่หมอมันไม่รู้ทำไมว่ามันไปดูที่อื่นแต่แม่หมอดูที่ไพ่นะคะหมายความว่าคนคนนี้เขาเป็นนักลงทุนนักธุรกิจอะไรแบบนี้ตั้งแต่วัยเล็กวัยเยาว์เริ่มคิดหางานทำธุรกิจลงทุนในธุรกิจแล้วนะคะเป็นคนที่หาเงินหาทองเก่งนะคะคนคนนี้มีความสามารถในเรื่องของการทำงานทำเงินนะคะ แล้วสำหรับบางคนบางท่านนั้นนะคะในเรื่องของการงานก็เป็นคนที่เพิ่งเริ่มต้นเพิ่งได้งานนะคะ เพิ่งได้มีความที่ลงมือทำงานหรือก่อสร้างทำธุรกิจอะไรแบบนี้นะคะเพิ่งเริ่มทำได้ไม่นานอาจจะทำได้สักปีหนึ่งอะไรแบบนี้แต่ก็มีความประสบผลสำเร็จแล้วนิดๆหน่อยๆนะคะคือมีความเจริญรุ่งเรืองขึ้นมั่งแล้วนะคะแต่ยังไม่ถึงมากมายเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเพิ่งได้ลงทุนไปนะครับได้เพิ่งทำไปนะคะเดี๋ยวรอจังหวะเดือนหน้าหรือปีหน้าเดี๋ยวค่อยดูกันใหม่นะคะว่าคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมากน้อยแค่ไหนนะคะสำหรับคนคนนี้นะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นนะคะในเรื่องราวของ ที่ว่า ปิดบังซ่อนเร้นนั้นอาจจะเป็นลักษณะของการที่คุณมีเรื่องราวของความรักที่มันเป็นลักษณะรักซ้อนซ่อนรักนะคะเป็นความรักที่มันประมาณว่า คือไพ่พระจันทร์เป็นไพ่ที่ ไพ่ The Moon เป็นไพ่ที่มีเรื่องของความผิดหวัง เรื่องของความเศร้าใจ เรื่องของการคิดหนัก เรื่องของความโศกเศร้า เป็นความอาลัยอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องราวที่อาจจะเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณมีใครคนอื่นเข้ามาในชีวิตปิดบังซ่อนเร้น แต่แฟนของคุณนั้นได้รับรู้เรื่องราวนะคะ เขาได้รับรู้เรื่องราวว่าคุณนั้นไม่ได้มีแต่เขาคนเดียวมีการปิดบังซ่อนเร้นเขา แล้วเขาก็รับรู้เขาเศร้าเขาผิดหวังเขาน้อยใจ แล้วเขาก็เลยต้องเดินทางไปยังที่อื่นเพื่อไปพักผ่อนหย่อนใจให้หายเครียดให้หายซีเรียส แล้วเมื่อเขาสบายใจเมื่อไหร่แล้วเขาค่อยกลับอาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้สำหรับชาวราศีกันย์นะคะสำหรับวันนี้คลิปนี้แม่หมอก็ขออวยพรให้ทุกคนทุกท่านมีแต่ความสุขความโชคดีตลอดไปสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ